มีร้านเปิดใหม่ย่านราชพฤกษ์มาแนะนำ
ร้านจุนยะเบคแอนด์บรู
คอนเซปต์ของร้านนี้คือการหมักเมนูของร้านจะมีชาหมักขนมปังอาหารและก็เครื่องดื่ม
วัตถุดิบต่างๆ
เชฟทำเองแทบจะทั้งหมดเลยเมนูขนมปังก็ทำสดใหม่ทุกวัน
พวก ช่วง
ที่ไปเชฟกำลังทำขนมปังอยู่พอดีเลย
ชาเขียวหมักผสมน้ำผึ้ง
เมนู signature ของทางร้าน
ใครชอบทัฟเฟิลแนะนำเมนูนี้
จะมีขนมปัง sourdough
นำไป grill กับชีส
จะเกรียมกรอบนิดๆเข้ากันดีมาก
ทานคู่กับซอสเห็ดทัฟเฟิล ซอสรสเข้มข้นดีมีเห็ดและชีสใส่มาแบบจัดเต็ม
เมนูไก่ทอดจานนี้ก็ดี
ไก่ส่วนสะโพกทอดกรอบ
ราดด้วยซอสรสเข้มข้น
จะมีซอสให้เลือกสองแบบนะ
แบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ด
เลือกแบบไม่เผ็ดมาถูกใจเลย
เมนูของหวานเขาก็ดี
แนะนำแก้วนี้
ชาเขียวหมักผสมน้ำท็อปด้วยยูสุลิ้นจี่ซอเบต์โยเกิร์ตของเขาก็ดีนะใส่ผลไม้มาหลายชนิดเลย
ผึ้ง กรีก ใส่ และก็มีกราโนล่าด้วย
รสจะหวานหวานเปรี้ยวๆสดชื่น
เสาวรสซอเบต์
รสเปรี้ยวดี
จะมีเจลลี่กาแฟมาด้วย
ร้านจะอยู่ด้านในสุดโครงการสวนดอกลำเจียก
บนถนนราชพฤกษ์
ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม
หยุดทุกวันอังคาร